โอ้ ฮูลาฮูป ฮูลาฮูป ว้าว ว้าว ฮูลาฮูป แหม
หนูนานไหม ลุงเอ๋ บิ๊กเย็นหนูนานไหม
นาน
นานมาก
นานมากเลยอะ
ลุงเอ๋ ดูนี่นะ
ว้าว นาน ว้า แพรวมีท่าด้วย
หนูนานไหม
นาน
นานมากตุ้มตุ้มตุ้ม
นาน นาน
ลุงเอ๋
เลยครับ อ่ะ หมุนเร็ว หมุน หมุนซิ หมุนซิ เร็ว เร็ว
เล่น หนูได้เล่นมาตั้งนาน ดู หนูนานไหม ลุงเอ๋ แพรนานไหม ลุงเอ๋ดูนี่ ลุงเอ๋ดู หนูนานไหม
นาน
ลุงเอ๋ ลุงเอ๋ดูพัง
อ่ะ นาน นาน ว้าว พาวเก่งนาน แพรวอ่ะ เอ้ย แพรวก็นาน เอ้ย ขยับไปหน่อยดิ ขยับไปหน่อยดิ
ลุงเอ๋ดู
ขยับถอยหลังไปหน่อยดิ เร็ว
หนูนานไหม หนูทำแบบเนี้ย
แพรวขยับถอยหลังไปหน่อย
แล้วก็ตรงนั้นนั่งดูเลย นั่งลงแบบนี้ เฮ้ย ลุงเอ๋ดู ถ้านั่งไม่ได้อะ เพราะเจ็บขา จะทำ ลุงเอ๋ดู ลุงเอ๋ดู
พาวนั่งไม่ได้เหรอ
เจ็บขา ลุงเอ๋ดูหนู
เอาแพรว เอาแพรวโชว์หน่อย
เจ็บเห็นไหมเนี่ย
ว้าว
ลุงเอ๋ก็ไม่มีใจหมอวัดให้หนูเจ็บ
ในกระเป๋านู่น เดี๋ยวค่อยแปะ
แกล้งหลอกเล่นเหรอ
เดี๋ยวค่อยแปะ
เพราะว่าลุงเอ๋แกล้งหลอกเล่นนี่นะ
เออ แกล้งหลอกใช่
ลุงเอ๋ดู
ว้าว
หนูนานไหม
นาน เนี่ย พาวก็นานนะน่ะ
ลุงเอ๋ดูหนู หนูนาน หนูนานไหม
นู่น พาวนู่น นั่น
ลุงเอ๋ดูหนู
แพรต้องโยกเอวให้ได้ แพรต้องโยกเอวให้ได้สิ
โอเค
นู่นดูพาวโยกเอวอ่ะ
ลุงเอ๋ดูหนู
ไม่ นู่น โยกแต่เอวสิ
ลุงเอ๋ดูหนู หนูโยกเอวอะ
อ่า โยกเอว โยกเอว
ลุงเอ๋ดู บ๊ายบายเด้อ
โยกเอว
ลุงเอ๋ดูหนู
เอ๊ะ ได้ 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 แพรวได้
หนูนานไหม นานเหรอหนู
นั่นพาวนั่นเห็นไหม
ดูหนูเนี่ย
เอ้า แพลวถอยไปหน่อยดิ มันใกล้ไป ว้าว
หนูนานไหมที่ไม่ขับเที่ยว
นาน
นานมาก
ไม่มาก นานหน่อยเดียว
เอาลุงไอ้ดูหนูนะ
พาวนาน
นี่หนูนานไหมแบบเนี้ย
นานหน่อยเดียว
แกล้งโดด
ลูกยืนดิ ลูกยืนดิ
เนี่ย ลุงไอ้ดูหนู
ออกกำลัง เอา
กระโดดขากระต่ายได้ ลุงไอ้ดูหนูนะ ลุงจะทำอะไร ลุงไอ้ดู ลุงไอ้ดู
ว้าว
ลุงไอ้ดูหนู หนูกระโดดขากระต่ายได้ ลุงไอ้ดูหนูพากระโดดได้ ลุงไอ้ดูหนูนะ นี่ก็หนูไกลๆ ลุงไอ้ดู
ได้ ผ่าน ผ่าน
ลุงไอ้พาไม่ได้ พาไม่ทันละ
พาผ่าน
พาไม่ผ่าน
ผ่าน พาวกระโดดได้
ลุงไอ้ดูหนูนะ
โอ้ กระโดดอะไรกันวะ
ลุงไอ้ดู ลุงไอ้ดูหนู
ไม่ผ่านแพลว
ไม่ ลุงไอ้ดู เอาใหม่ ลุงไอ้ดู ดูหนู ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านแพลว
แค่เดี๋ยว
แพลวโดดไม่เหมือน
ไปก่อน
แพลวโดดไม่เหมือนนะแพลวอะ เอาพาว เออ ต้องโดดแบบพาวนี่
โอ๊ย พาวไม่ทันละ พาวไม่ผ่าน เอา พาว พาวตัวหลังแพลว ต่อแพลวบ้าง ตัวหลังแพลว ตัวหลัง ไป
เออ แบบนี้ผ่าน แพลวผ่าน พาวไม่ผ่าน พาวไม่ผ่านละ
ลุงเอ๋ ลุงเอ๋ดูหนู ลุงเอ๋ดูหนู กระโดดทำแบบนี้
ก็
ไม่เอาไว้วันนี้ ลุงเอ๋ดู ลุงเอ๋ดู
ว้าว ฮูลาฮูป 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 ฮูลาฮูป
กระโดดขากระต่ายได้หนึ่ง
ฮูลาฮูป
ลุงเอ๋ ลุงเอ๋ดูหนูนะ นี่ ลุงเอ๋ ลุงเอ๋ ผ่านไหม
อ๋อ ปู่เปิดไฟละ ให้สว่าง เปิดไฟ
พาไปต่อแถวแพลว ข้างหลังเหรอ พามาต่อแถว ถ้าพาวทำแล้วพาต้องต่อแถวแพลวข้างหลัง ดู เส้นหนูผ่านไหม
ผ่าน โห เหงื่อแตกเลย
ลุงเอ๋
โห พาว
ไอ้พาว พาวตัว พาวตัว
อ้าว มีลมละ โอ้ ย่านั่งคุยโทรศัพท์
อ่ะ พาวต่อหลังแพลว ต่อหลังแพลว พาวต่อแพลว ดู
แพรวผ่าน ผ่าน ผ่าน เย้ พาว พาวยังไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน พาวไม่ผ่าน พาวไม่ผ่าน แพรวผ่าน
เดี๋ยวต่อแพลวต่อหลังพาว แล้วพาวต่อหน้าแพลว เอาหน้า เอารองเท้า รองเท้าแพลว เตะแม่งเลย โอ๊ย อ่ะ เอาพาวไปก่อน เดี๋ยว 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 พาวไม่ผ่าน
พาวไม่ผ่าน พาวไม่ผ่าน แลบลิ้นด้วยไม่ผ่านใหญ่เลยพาว
ดูแพลวนี่ ดู
แพรวผ่าน กระต่ายขาเดียว ผ่าน แพรวผ่าน
ดู ดู ไปนะลูกเอ๋
พาวไปไหนน่ะ ออกเขาแล้ว ลงคลอง ลงคลอง
ต่อพาวก่อนไปเลย ด้วยดูพาว ด้วยพาวผ่านไหม
พาวผ่านแล้วรอบนี้ เฮ้ย ฝน
ดู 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 ดิ้ง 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 กระโดด
ผ่าน แพรวผ่าน ผ่าน แพรวผ่าน ผ่าน ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
ดู ดู หนูว่าไม่ผ่านดิ
ฮะ ไม่ผ่าน พาวไม่ผ่าน รอบนี้พาวไม่ผ่าน เออ ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย พรุ่งนี้ไปเจาะเลือดแล้วนะพาว
พาวดู
พรุ่งนี้เจาะเลือดนะ กินข้าวหน่อย
อ้าว หนูไม่ผ่านเลยนะ
แพรวไม่ผ่าน แพรวมันหมู เหมือนหมูอ้วนเลย แพรวไม่ผ่าน วิ่งเหมือนหมูเลย พาวผ่าน ผ่าน เฮ้ย มันเหมือนจะมีลม
พาว พาวถอย
แพรวผ่าน แพรวผ่าน พาวผ่าน
ดูหนู หนู
เฮ้ย ฝน ฝนตกแล้วอ่ะ
ไม่ตกเลย ด้วยดูนะ
แพรวผ่าน ลุงจะเข้าบ้านแล้ว ฝนมา เฮ้ย ฝนตกนี่หว่า โอเค แค่นี้ก่อน โอเค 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 แพรว อุ้ย ไออะไรอ่ะ